ดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาปลูกมะเขือนะคะ มาแบ่งปันวิธีการปลูกมะเขือให้ติดผลดกและติดผลใหญ่นะคะเพื่อน รับรองได้ว่าสูตรนี้นะคะเพื่อนๆนำไป ปลูกกันนะคะ ได้ผลดีแน่นอนนะคะเพื่อนเหมือนของเรานะคะ ดกๆแล้วก็ผลใหญ่นะคะ โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลูกของเรากันเลยนะคะเพื่อนว่า วันนี้นะคะเราจะมีวิธีการปลูกยังไงบ้างนะคะ เริ่มจากการแช่เมล็ดเลยนะคะเพื่อน แช่ไว้1คืนนะคะ เมล็ดมะเขือนะคะเพื่อนจากนั้นนะคะนำมาใส่ในกระดาษทิชชู่นะคะ ห่อด้วยกระดาษทิชชู่วางให้เป็น หว่านให้เป็นห่างๆกันหน่อยนะคะเพื่อนแล้วก็ปิดกระดาษ ชุบน้ำให้ชุ่มนะคะ ฉีดน้ำให้ชุ่มนะคะ สเปรย์น้ำให้ชุ่ม แล้วก็หากล่องพลาสติกมาใส่ปิดฝา แล้วนำไปวางในที่อุ่นๆนะคะ อย่างเช่นวางบนฮีเตอร์นะคะ หรือว่า ขอบหน้าต่างที่มีแสงแดดอุ่นๆนะคะ ผ่านไป3วันเราก็จะมาเตรียมดินนะคะเพื่อนๆในต่างแดนนะคะสำหรับเพื่อนๆในต่างแดนเราก็จะใช้ภาชนะแบบ ในคลิปเลยนะคะเพื่อนก็ นำมาใส่ไมโครเวฟเพราะว่าดินจะมีความหนาวเย็นนะคะเพื่อนด้านนอกบ้านนะคะ ตักมาใหม่เราก็จะ นำมาใส่ไมโครเวฟอันนี้แต่เพื่อนๆต้องระวังความร้อนนิดนึงนะคะ อย่าให้ร้อนมากเกินไปนะคะ เพื่อนต้องดูด้วยนะคะ แค่ให้ดินมีอุณหภูมิที่ เป็นธรรมดานะคะ ไม่ร้อนไปไม่หนาวไปนะคะ ไม่เย็นเกินไป จากนั้นเราก็จะมาเปิดกล่องนะคะนำเมล็ดผัก เมล็ดมะเขือเทศออกมะเขือเปราะนะคะ ขออภัยมะเขือเปราะออกมานะคะเพื่อนก็จะ มีรากนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีรากงอกออกมาเล็กๆนะคะ ในภาพอาจจะยังไม่ค่อยเห็นชัดนะคะ เดี๋ยวก็เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าจะมี รากนะคะนี่นะคะ รากเล็กๆออกมา ก็ใช้ได้เลยนะคะเพื่อน ผ่านไปแค่3วันแค่นั้นนะคะ เราก็สามารถ เอาออกมานะคะ ก็เดี๋ยวเรานำมาลงดินกันนะคะเพื่อน ใส่กล่องพลาสติกไว้แล้วก็เขียนชื่อไว้ด้วยนะคะ ว่าพันธุ์อะไรนะคะเพื่อนเดี๋ยวจะได้ไม่งงนะคะ จากนั้นก็จะเอาไม้แหลมนะคะ จิ้มลงไปในดินนะคะนำร่องลงไปก่อนให้เป็นร่องๆนะคะ เพื่อนให้เป็นหลุมๆนะคะ เพื่อที่สำหรับเมล็ดนะคะเพื่อน เพื่อที่เราจะเอาเมล็ดมะเปราะนะคะ ลงไปในหลุมนะคะ คลิปนี้ที่เราทำนี่เพื่อนๆสามารถใช้ได้กับทุกมะเขือทุกสายพันธุ์เลยนะคะ เพื่อนมะเขือเปราะมะเขือเปราะม่วงมะเขือ ลักบี้หรือมะเขือตอร์ปิโดใช้ได้หมดนะคะมะเขือไข่เต่า จากนั้นเราก็จะใช้แหนบนะคะ ค่อยๆคีบเมล็ด ลงไปในหลุมนะคะเพื่อน ค่อยๆคีบอย่างเบามือพยายามอย่าให้รากเขาขาดนะคะเพื่อนจะเห็นภาพนี้จะเห็นได้ชัดว่ารากเขาออกเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนจากนั้นนะคะปิดพลาสติกนะคะแล้วก็นำมาใส่ในเครื่อง เพาะเมล็ดนะคะเพื่อนตัวนี้ข้างล่างจะเป็นถาดความร้อนนะคะเพื่อนข้างบนจะมีไฟส่องผักนะคะของเราเพราะว่าที่บ้านเรานะคะที่พักของเราเนี่ยไม่มีแสงอาทิตย์ ให้เขานะคะเราก็ต้องใช้ไฟส่องผักช่วย เพื่อนๆที่อยู่ต่างแดนนี่ต้องใช้ตัวนี้เลยนะคะเพื่อนต้องหามาใช้ไม่งั้นไม่ทันนะคะเพราะว่า ตัวเพาะเนี่ยนะคะตัวถาดเพาะเนี่ยเขาจะช่วยให้ ต้นกล้า มะเขือของเราเนี่ยนะคะงอกไวนั่นเองนะคะเพื่อนเป็นตัวช่วยเพราะว่าเขาจะมีถาด ความร้อนใช่ไหมคะเพื่อนก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะสำหรับรุ่นที่จะใช้เพื่อนๆสามารถใช้ได้ตามเลือกซื้อได้ตามต้องการเลยนะคะมีหลายรุ่นในเว็บไซต์ต่างๆเข้าไปดูได้เลยค่ะ เมื่อเขาโตประมาณนี้นะคะเพื่อน4ใบนะคะ 3-4 ใบตามในรูปนะคะเพื่อนก็เอามาแยก ลงในถ้วยเล็กๆไว้ก่อนนะคะเพื่อน แบบนี้นะคะดินที่ใช้นะคะเพื่อนต้องใช้เป็นดินเพาะเมล็ดเท่านั้นนะคะเพราะเขาจะมีความละเอียดนะคะดินเพาะเมล็ด มีขายนะคะเพื่อน สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปนะคะแต่ถ้าใครหาแล้วไม่มี เพื่อนๆสามารถซื้อดินธรรมดาแล้วนำมาร่อนนะคะหาตะแกรงมาร่อนให้ดินมีเนื้อที่ละเอียดนะคะเพื่อนเนื้อดินมีความละเอียด ต้นกล้าเล็กๆนะคะเขาจะชอบมากๆแล้วก็จะเจริญเติบโตได้ไวในที่สุดนะคะเพื่อนจากนั้นนะคะแยกเสร็จแล้วเราก็ยังจะต้องอบเขาไว้ต่อนะคะเอามาใส่ในเครื่อง อบไว้ต่อนะคะเพื่อนที่มีตัวที่เราให้ดูไปแล้วนะคะข้างล่างจะเป็นถาดความร้อนนะคะเพื่อนแล้วก็มีแสงไฟให้เขา ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วนะคะเพื่อนจาก คือตอนที่เราเอาไว้ในบ้านเราไม่ต้องรดน้ำเขาเยอะนะคะถ้วยเราไม่ได้เจาะหลุมเจาะรูให้น้ำระบายนะคะเพื่อนคือเราค่อยๆรดน้ำเขาทีละนิดนะคะเพราะว่า อากาศในบ้านชื้นอยู่แล้วนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องรดน้ำเยอะนะคะเพื่อนในดินก็จะมีอาหารที่อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะคะดินที่เราซื้อมานะคะ ควรที่จะใช้เป็นดินเพาะเมล็ดโดยเฉพาะนะคะเพื่อนอย่างที่เราบอกถ้าเพื่อนๆอยากให้ต้นไม้ต้นกล้าของเพื่อนๆมีความอุดมสมบูรณ์นะคะก็ต้องซื้อ ดินสำหรับเพาะเมล็ดมาใช้นะคะเพื่อน ตอนนี้นะคะเราก็จะ เริ่มพาเขาออกนอกบ้านบ้างนะคะ ในช่วงนี้ก็จะเป็นพวกพฤษภามิถุนายนนะคะ ก็สามารถนำออกนอกบ้านแต่ว่า 5 นาทีนะคะ คือวันไหนมีแดดดีๆเงี้ยแดดอ่อนๆเราเอาเขาออกไปรับแสงแดดอ่อนๆนะคะ แล้วก็ พยายามสังเกตถ้าเขาเริ่มเหี่ยวเราก็เอาเข้าบ้านนะคะเพื่อนเพื่อที่จะให้เขาปรับตัวอากาศด้านนอกนั่นเองนะคะ ให้เขาปรับตัวให้ได้นะคะ ปลูกผักต่างแดนก็อย่างนี้แหละค่ะเพื่อน ต้องอดทนนะคะ ยกเข้ายกออก จนกว่าเขาจะชินกับอากาศด้านนอกนะคะ เราไม่สามารถยกออกไปทีเดียวได้ค่ะเพื่อน เพราะว่า อากาศข้างนอกก็ยังเย็นอยู่ใช่ไหมคะ แล้วอากาศในบ้านก็จะต่างกันอย่างนี้ค่ะ เขาก็จะไหม้แล้วก็จะเสียหายนะคะ จะตายในที่สุดนะคะ เพื่อนต้องระวังเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เขาก็แข็งแรงแล้วค่ะ เราก็สามารถเอาวางข้างนอกได้แล้วนะคะ ตอนนี้ของเรานะคะ เราจะสังเกตถ้าเขาเริ่มไม่เหี่ยว เราก็เอาไว้นอกบ้านทั้งวันทั้งคืนได้เลยค่ะ เพื่อน ตอนนี้อากาศก็เริ่ม อุ่นขึ้นเยอะแล้วค่ะ แสงแดดมาแล้วนะคะ ใกล้ๆจะเดือน มิถุนายนนะคะ เพื่อนๆ มิถุนากรกฎาเนี่ยค่ะ ก็ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มสามารถวางข้างนอกได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่อยากพูดเป็นเดือน เราอยากให้เพื่อนสังเกตอากาศมากกว่าอุณหภูมิทางนั้นนะคะ ดูอุณหภูมิถ้าเกิด 15 ขึ้นไปอย่างเงี้ย เรา มะเขือเนี่ยค่ะ กล้าเขาก็จะเริ่มมีความแบบว่าอึดทนที่จะ อยากออกไปอยู่ข้างนอกแล้วนะคะ เพื่อนเราก็สามารถ เอาออกไปไว้ที่แดดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนเราก็จะตั้งไว้ข้างนอกจนกว่าเขาจะแข็งแรงโตขึ้นนะคะ ตอนนี้เราจะยังไม่เอาออกไปเพราะว่าที่สวนนะคะ อาจจะมีลูกเห็บหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ช่วงที่แบบว่า ปลายหนาวนะคะ เพื่อนจะมีอากาศช่วงนี้ที่นี่จะเป็นอย่างนี้นะคะ บางที รีบเอาออกไปแล้วก็มีลูกเห็บตกมาเนี่ยเสียหายอีกแล้วนะคะ เพื่อน อันนี้เพื่อนๆต้องระวังด้วยนะคะ เมื่อเราได้ต้นกล้าแล้วเราก็มาเตรียมดินนะคะ ดินสำหรับเราที่สวนนะคะ ก็จะใช้เป็นปุ๋ยคอกนะคะ น้ำปุ๋ยหมักที่หมักจากปุ๋ยคอกนะคะ นานเกินเดือนก็สามารถเอามาใช้ปรุงดินหมักดินไว้นะคะ โดยการขุดหลุมลงไปแล้วก็กลบ มูลสัตว์นะคะ เพื่อนกลบไว้แล้วจากนั้นนะคะ นาน1เดือนเกิน1เดือนเราก็สามารถยกร่องพรวนดินขึ้นมานะคะ ยกร่องแบบในภาพนะคะ เพื่อน ขนาดก็กะเอาตามชอบได้เลย แต่ของเรานี่คือเราจะ แคบหน่อยนะคะ เพราะว่าพื้นที่แค่ 50 ตารางเมตรนะคะ จะปลูกกล้าถี่หน่อยนะคะ ตามรูปนะคะ เพื่อน ใครมีพื้นที่กว้างๆสามารถลงได้กว้างตามที่ต้องการเลยนะคะ เพื่อน แต่เราปลูกแบบนี้เราก็ได้ทานนะคะ เผื่อว่าต้นไหนตายต้นไหนรอดด้วยนะคะ เพื่อน ตอนนี้อายุ1เดือนแล้วนะคะ เราก็จะเริ่ม ตัดแต่งกิ่งนะคะ เพื่อนตัดใบตัดกิ่ง ให้เหลือแค่3กิ่งแค่นั้นนะคะ เพื่อนจะมีกิ่งน้อยๆแตกตาออกมาเห็นไหมคะเพื่อนก็เราก็จะตัดออกนะคะ ให้เหลือแค่3กิ่ง3ยอดนะคะ ที่เขาแตกออกมาแค่นั้นพอนะคะเพื่อนเพราะว่านี่แหละค่ะเทคนิคทำให้ต้นมะเขือของเราดกและมีผลใหญ่ผลสวยๆใหญ่ๆอุดมสมบูรณ์เพราะว่ากิ่งเขามีแค่3กิ่งนะคะเพื่อนแค่นี้ก็ดกไม่รู้จะดกยังไงแล้วค่ะ โอเคนะคะ นี่นะคะเทคนิคนะคะเราก็แบ่งปันให้เพื่อนๆอย่าลืมลองไปทำดูกันนะคะ ตัดออกไปเลยค่ะเพื่อนๆใบนะคะไม่ต้องเสียดายค่ะ เพราะว่าเราไม่ทานใบใช่ไหมคะเพื่อนเราทานผลนะคะเราต้องการให้เขาติดดอกไวๆใช่ไหมคะมะเขือที่สวนของเรานะคะต้นแค่คืบนะคะเพื่อน ก็มีดอกแล้วค่ะในทุกๆปีจะเป็นแบบนี้ทุกปีเรื่องการให้ปุ๋ยเราใช้ปุ๋ยขี้ไก่เป็นออร์แกนิกนะคะเพื่อนที่สวนเราเลือกใช้เป็นออร์แกนิกแต่มีส่วนผสมของขี้ไก่ผสมแล้วก็จะใช้ ตัว ปุ๋ยน้ำนะคะที่ ผสมเครื่องดื่มชูกำลังกะปิน้ำตาลผงชูรสนะคะตัวนี้เราจะใช้ลดทุกๆ3วันนะคะเพื่อน หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยให้เขาโตเองปกติเห็นไหมคะนี่ผ่านไป2เดือนนี่คือมะเขืออายุ2เดือนนะคะตามรูปมีดอกแล้วค่ะเพื่อนเราก็จะยังตัดใบอยู่นะคะตัดใบเรื่อยๆเพราะว่าช่วงนี้ใบเขาจะเกิดไวมากและใหญ่งามไวมากเราไม่ต้องการ ให้ใบเขางามนะคะเพื่อนเราต้องการเร่งดอก ให้เขาออกดอกออกผลใช่ไหมคะเราก็เลยต้องตัดใบออกนะคะเพื่อนนี่นะคะต้นคืบเดียวมีดอกแล้วเห็นไหมคะ มีดอกทุกต้นเลยค่ะเพื่อนแล้วก็ เมื่อเขามีดอกเราก็จะพยายามตัดใบตัดแต่งใบตัดกิ่งกิ่งไหนออกมาเกิน สี่สามกิ่ง4กิ่งเราก็ตัดออกไปบ้างนะคะเพื่อน เขาจะโตไวมากเลยค่ะเมื่อเขาไม่มีใบนะคะพอเขาไม่มีใบเหมือนเขาจะแบบ เบ่งอะค่ะเพื่อนเหมือนเบ่งเหมือนพุ่งขึ้น จะโตไวมากๆเลยค่ะมะเขือแล้วถ้าอากาศร้อนนะคะก็สามารถคุมฟางได้นะคะเพื่อนเราใช้เป็นปลูกแบบธรรมชาตินะคะ ปลูก แล้วก็ นี่นะคะเห็นไหมคะเพื่อน นี่อายุ3เดือนสามารถออกผลผลิตได้แล้วค่ะสามารถเก็บทานได้แล้วค่ะเพื่อน ในระยะเวลาแค่3เดือนนะคะลงดินแค่3เดือนก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วค่ะเพื่อนเห็นไหมคะมะเขือของเราผลใหญ่ๆสวยๆนะคะเพื่อน นี่นะคะลูกใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อน เต็มมือเลยค่ะ ลูกเดียวนะคะ แล้วรสชาติหวานกรอบอร่อยมากๆค่ะ Ethan Channel กลับขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด กำลังใจให้ตั้น Channel มาโดยตลอดนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ตั้น Channel ด้วยนะคะ Ethan Channel กลับขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะคะเพื่อนสำหรับใครที่ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกด Subscribe นะคะเพื่อน นี่นะคะผลผลิตของเรานะคะเพื่อน ได้จริงค่ะทำแล้วได้ผลจริงเราก็เลยอยากมาแบ่งปันนะคะเพื่อนสามารถใช้ได้ทั้งที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็ที่ต่างแดนเลยนะคะเพื่อนสำหรับเพื่อนๆต่างแดนนะคะ เอาไปใช้ได้ผลแน่นอนค่ะเพื่อน เนี่ยค่ะ สดสดหวานกรอบอร่อยอร่อยซื้อเขาทานแพงมากนะคะเพื่อน ที่เมืองนอกนะคะ ที่ฝรั่งเศสนะคะเพื่อนเนี่ยวันนี้เราก็ได้แกงเขียวหวาน ทานแล้วค่ะ1ถ้วย เพื่อนลูกนี้ลูกใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนเนี่ยบางทีก็ได้ลูกใหญ่บางทีก็ได้ลูกเล็กแบบนี้นะคะ เราปลูกผักปลอดสารนะเป็นเรื่องปกตินะคะเพื่อน เมื่อเขามีใบน้อยเขาก็จะผลิตผลผลิตดกๆลูกสวยๆใหญ่ๆให้เราไว้ทานนะคะเพื่อนมะเขือ สามารถไปใช้ได้ทุกสายพันธุ์เลยนะคะ เทคนิคนี้นะคะเพื่อนเราทำคลิปหนึ่งนะคะ ให้เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ตั้งแต่เพาะเมล็ด ยันเก็บเกี่ยวเลยค่ะ เตรียมดินใส่ปุ๋ยเก็บเกี่ยวนะคะเพื่อนอันนี้เป็นมะเขือลักบี้หรือมะเขือโตปิโดเราปลูกปีแรกก็ดกเช่นกันค่ะเพื่อนแล้วก็ ผลสวยงามใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนยาวใหญ่แล้วก็ แบบว่าภูมิใจที่สุดเลยค่ะเพื่อนเพราะว่าเราลองทดลองปลูกปีแรกนะคะ ปกติเราจะปลูกเป็นมะเขือไข่เต่านะคะเพื่อน ปีนี้จะปลูกเป็นมะเขือตอร์ปิโดหรือมะเขือลักบี้ อร่อยมากๆค่ะเพื่อนหวานกรอบได้ผลผลิตดีเยี่ยมสุดๆค่ะเพื่อนวันนี้เลยนำมาแบ่งปันนะคะ ให้เพื่อนๆลองไปทำ กันดูนะคะ เทคนิคง่ายๆค่ะเพื่อนเทคนิคไม่ยากแล้วก็ที่สำคัญปลอดสารพิษนะคะโอเคนะคะเพื่อนคลิปนี้เราก็จะลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของ Ethan Channel ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ